เดี๋ยวเรามาช่วยกันร้องท่อนนี้ดีกว่า
อยู่กับลูกค้า Mitsubishi ATTRAGE นะคะ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นกันไปอีกคันนะจ๊ะ หน้ากากเข้ารุ่นสวยๆแบบนี้เลย ที่เขาเรียกว่าจอตรงรุ่น เพราะมันจะมีหน้ากากของรถรุ่นนั้นๆขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่ารุ่นไหนมี control พวงมาลัยกล้องหลังกล้องรอบคันเดิมเนี่ยก็จะใช้ได้ปกติเขาจะมีชุดปลั๊กตรงรุ่นมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ส่วนราคาที่มันแตกต่างกันไปเนี่ยก็ตามสเปคของจอที่เราเลือกนะ อยากได้แรงขนาดไหนก็หยิบมาใส่เลยจ้า ลูกค้าคันนี้เลือกใช้สเปค Ram 3 ROM 32 นะคะ CPU 8 Core 2.0 นะ ตัวนี้ CPU 2 ตัวนะคะ ก็จะให้ความอัปโหลดที่รวดเร็วทันใจ ถึงแม้เน็ตเราจะไม่แรงก็ยังอัปโหลดเร็วแบบนี้นะคะ หน้าจอ QLED ก็จะภาพสวยคมชัดกว่าตัว IPS ด้วยนะคะ รองรับการเล่นอินเทอร์เน็ตผ่านตัวซิมการ์ดนะคะ แล้วก็จาก hotspot จากมือถือก็ได้นะ เปิดเพลงผ่าน USB ได้วิทยุได้นะคะ ถ้าต้องการเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเนาะทุกอย่างคือออนไลน์นะคะ แต่ถ้าฟังวิทยุฟัง USB ก็ไม่ต้องใช้เน็ตนะ แอปพลิเคชันก็มีมาให้หลากหลายเหมือนเดิมนะคะ เหมือนทุกคลิปเลยจ้า อยากได้แอปไหนดาวน์โหลดเพิ่มเติมใน Play Store นะคะ เดอะมอลล์บางแค คำสั่งเสียงก็ตอบสนองดีเห็นไหมคะ แบ่งใช้งาน2หน้าจอก็ทำได้ทุกสเปคเหมือนเดิม คันนี้ไม่มี control พวงมาลัยนะคะ ก็เร่งเสียงเบาเสียง ผ่านตัวหน้าจอเอานะคะ ปรับแสงได้ กดพักหน้าจอได้ เสียงเพลงยังอยู่ จะใช้แป้นพิมพ์ก็ได้ ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ ใช้งานง่ายเหมือนโทรศัพท์เลย เหมือนเรามี iPad Tablet อีกหนึ่งเครื่องอยู่ในรถของเรานะคะ คันนี้ตอนแรกก็ ปรึกษาแอดมินนะคะ ว่าจะเลือกสเปคไหนดี เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ต้องเปิด Google Map ใช้ในการนำทางผ่านมือถือเนี่ย ในการใช้งานรถอยู่บ่อยๆ ถ้าจะเปลี่ยนจอทั้งทีก็อยากจะให้มันเล่นบนจอได้เลย ไม่ต้องมาเปิดมือถือแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ แอดมินก็เลย ให้ทำการลองเล่นจอที่เราเปิดไว้ให้ test ในร้านนะคะ เราก็แนะนำว่าควรจะใช้สเปคที่มี CPU แรงๆนะ จะได้กดปุ๊บมาปั๊บค้นหาสถานที่ต่างๆ การนำทางจะได้ตอบสนองดีไม่หน่วง ลูกค้าก็เลย ตัดสินใจเลือกสเปคนี้นะคะ เราแนะนำกันแบบตรงไปตรงมา แนะนำมาให้ตอบโจทย์กับลูกค้านะคะ ส่วนลูกค้าจะ อยากได้ถูกแพงสเปคสูงต่ำแค่ไหนก็ ตัดสินใจกันดูอีกทีหนึ่งเนาะ ไม่ว่ากันเราแนะนำก่อนลูกค้าจะได้ไม่เสียใจทีหลังเดี๋ยวไม่แนะนำเลยตัวแรงก็มีอะไรแบบนี้เนาะ ที่ร้านคุยกันแบบ ง่ายๆสบายๆนะคะ เหมือนคนในครอบครัว ไม่ว่าลูกค้าจะเลือกสเปคไหนออกจากร้านไปเนี่ยสินค้ารับประกัน 1 ปีเหมือนกันหมด มีปัญหาอะไรเข้ามาหาที่ร้านได้เลยนะคะ ดูแลกันตลอดเหมือนกันทุกราคานะคะ ไม่ว่าจะติดตั้งตัวไหนก็แล้วแต่
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
อันนี้เป็นแอปทีวีออนไลน์นะคะที่ลงไปให้
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่ว่าจะเล่นแอปไหนก็เห็นไหมลื่นไหล
นี้เนี่ยนะฮะ
เปลี่ยนช่องก็กดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้เหมือนกัน
แบบ สะโพกใหญ่เนื้อเยอะอ้วนหน่อยเนี่ยใส่ได้ง่ายๆ สบายๆเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนนะคะ
ค่ะ วันนี้แอดมินก็ ไปก่อนนะ มาอัปเดตผลงานจอ Android กันอีกคันนะคะ อยากติดตั้งรถรุ่นไหนปีไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะ ร้านเปิดทุกวัน ยินดีต้อนรับทุกท่านจ้า ขอบคุณค่ะ